เอานี่ถือเป๊ะระวังสิเว้ายาวอยู่แดมื้อนั้นเว้าตัวยาวอยู่แด เจ้าของก็เซยเตยเว้ยตัว
บ่เก่งไทยดอกตามสบาย
เนาะครับท่านผู้ชม
ย่านมันแซ่บแตก บ่
เป็นหยังพอเที่ยงต้องตั้งกล้องใส่ป้าแมวมื้อนี้ครับผม
จะมันต่างใส่คักเด้อบัดนี้
เพราะว่าป้าแมวเพิ่นได้ยินแล้วสูตรของที่ว่าลุงกอดเพิ่นให้มาครับเป็นเลขวิ่งเนาะฉะนั้นแล้ว
แม่
มื้อนี้บ่ได้เจอลุงกอดครับพอเที่ยงก็จะเอาเลขวิ่งไปให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนเนาะว่าของลุงกอดที่เพิ่นวิ่งอย่างงวดก่อนนี่เห็นบ่เพิ่นบอกว่าวิ่ง2รอง1ปรากฏว่าเขาทั้ง2เขาทั้ง1เลยเห็นบ่ท่านผู้ชม วิ่ง2รอง1กับเขาทั้ง เลข2เขาทั้ง 1 เต็มๆเลยครับของลุงกอดแต่เพียงว่าพอเที่ยงมามื้อนั้นก็ลืมไปติดตามเพราะว่าลุงกอดว่าเดี๋ยวจะไปจับคู่คันจับคู่นี่ก็ต้องถาความฝันลุงกอดว่าอย่างสินะครับท่านผู้ชมพอเที่ยงก็เลยได้ลืมบ่ได้ไปติดตามตรงช่วงที่ว่าลุงกอดจับคู่ให้เนาะ
ถือมาเป็นปีเลย
ซึ่งงวดนี้เองเดี๋ยวจังไหนก็ต้องมาฟังจากปากป้าแมวเพราะว่าป้าแมวหูจักแล้วว่าลุงกอดเพิ่นได้เลขวิ่งตัวใดมา เนาะ
พอดีเพิ่นมาเมื่อวานเนาะมาบ้านป้าแมวล่ะ
นั่นล่ะมาพิษกันเนาะบ่ทันกันโอ้ยแป๊บเดียว
มา บ่ทันกัน
เสียดายครับ
ได้เลขฐานของเรามาแล้วนะเลขตั้งหลักของเรามาแล้วนะ
แม่น
แต่ว่างวดนี้ผมสิไปติดตามให้ท่านผู้ชมแน่นอนครับ
แม่นไปตัดติดตามแหน่
ช่วงจับคู่เนาะช่วงจับคู่เดี๋ยวจะไปหาลุงกอด เพราะว่าต้องเลขวิ่งป้าแมวก็หูจักแล้วมื้อนี้
ให้เราฟันสักก่อน
ก็เลยต้องเอาเลขวิ่งนะป้าแมวก่อนเพราะว่าบ่มาบ่เจอลุงกอด มันมาคนละมือครับท่านผู้ชม
มาคนละมื้อเพราะว่าเรามาเมื่อวานนี้บ้านป้าแมวเนาะ
ครับ
มาฮอดก็เลยถามเพิ่นว่า เป็นจั่งใดล่ะเลขงวดนี้เอาตัวใดป้าแมวถามเพิ่น เลาก็ว่าอั่น0กับ7แต่ว่า0มาแรงเลาว่าเดะ
ศูนย์มาแห้ง
แม่นงวดนี้เดะ0มาแรงนะ
เสี้ยนสมไส้ก็มีศูนย์
นั่นแหละเพิ่นว่าจั่งซี้
นี่คือกัน
ถ้ามันวิ่งนี่บ่พลาดเลขข้อยนี่บ่พลาดเลยเพิ่นก็เว้าของเพิ่นเนาะ
เด็กมีศูนย์เหมือน
ถ้าพอเทืองเลาสงสัยสิอันนี้อยู่ดอกเว้ยเพิ่นก็เว้าเรื่องไปหลายนั่นนะ
กูเด็กศูนย์หยัง
ครับ
เมื่อวานเว้าเรื่องหลายอยู่เว้าเรื่องว่า ข้อยบอกเลาคักคักแต่ว่าสองนี่มาแบบเต็มเต็มเลยเลาว่าจั่งซี้ก็
อย่าลืมนะงวด 05กับ 07
ครับ
มาอีหลีเนาะมาของเขามาของเราอีหลี
มา ทั้งสองทั้งหนึ่ง
มาถึงสองถึงหนึ่ง
เล่นสองร่องหนึ่ง
โอ้เด่นสองรองหนึ่ง
ครับวิ่งนั่นเล่นสองร่องหนึ่ง
แม่น
มาแห้งเนาะ
มาของเราอีหลี
ครับแล้วก็มาสองกับมาบน หนึ่งกับมาล่างแต่ว่า
เออหนึ่งก็มาล่าง
ลุงกอดเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าวิ่งบนวิ่งล่างเพิ่นจะให้วิ่งเลย
เออเราบ่ได้บอกดอกเพราะว่า
ครับ
39 เรานั่น
วิ่ง ของเราน่ะวิ่งมันต้องคูณบนคูณล่างนะพูด
ตรงเลขลุงยุดเนาะ
ครับ
ปูแล้วสิแพงมาแต่ปู
ถึง ที่เราเล่นนั่น
ครับ
เราก็เว้าส่ำนั่นล่ะเพราะว่า ถ้าแม่นจั่งใดฮอดมื้อเลาจั่งค่อยไปเลาสิจับคู่นะ
ของเรามักตรง
เราต้องรอความฝันอีกเนาะ
แม่นเลาความฝันข้อยฝันจั่งซี้มาแน่เนาะเห็นบ่ที่เลาเว้าอยู่
คนอื่นเนาะ
ปู่เจกน่ะเห็นบ่
โอ้ยเผ็ด
ครับแมน
เออเลาเว้าจั่งซั้นล่ะ แต่ว่าอั่นงวดว่างหั้นเพิ่นก็ถูกเต็มเต็มที่ละเพิ่นบ่มาหาเรา
เพิ่นได้เต็มๆบ่ <laughs> โอ้ยเนาะเจนเพิ่นเนาะเอาผู้เดียวแต่เนาะอักผู้เดียวแต่
คักหลาย
ตามแต่อร่อยนะ
เนาะ มันบ
ให้เพิ่นแต่ละด่าหมู่กันอยู่หมู่บ้านนะ
ตามแต่อร่อ่ยไม่ต้อง
แม่นว่าลุงกอดเอาผู้เดียวดอกท่านผู้ชมเพราะเที่ยงก็ลืมอีหลีลืมมาติดตามให้เพราะว่าลุงกอดก็บอกอยู่แล้วว่า
แม่นแม่นแม่น แม่น เพิ่นติดตามนี่จะแม่นบ่พลาดเลย
ต้ องรอ ต้องรอแบบว่าความฝันลุงกอดประกอบนะครับท่านผู้ชมโอ้ยมันตั้งมาทางผีก่อนครับท่านผู้ชมเนาะมันเห็นหน้าป้าแมวบ่เต็ม
โอ้ยจะมันให้เห็นเนาะบัดนี้
เห็นและล่ะจังไดมันก็เห็นที่เก่านั่นล่ะบ่เห็นจังได
เจ้า
ไปจุดธูปเสียงไทายกันนำกันอยู่
เห็นบอกกับฝน แล้วบอกคิวแล้วก็ยังได้ออกคืนอยู่
โอ้ย
อันนั้นจะไม่เพิ่นรั่วค่ะ
เดี๋ ยวพอเที่ยงจะบอกให้ฟังน้อยหนึงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ดาราประจำตัว
ตามจริงของลุงกอดนี่ก็เป็นสูตรหวยคำนวณคือกันครับท่านผู้ชมเป็นสูตรหวยคำนวณคือกันถึงว่าเพิ่นได้ไว้
แม่น ออกปุ๊บแล้วสิว่าปุ๊บโลด
ได้ทันทีเนาะป้าเนาะ
แล้วคำนวณทันทีเลย
แต่ว่าของลุงกอดนี่ก็แม่นครับแม่นเห็นบ่
เพราะว่าหยัง
งวดที่ผ่านมาเด่น2รอง 1
ถ้านั่งนำกันปุ๊บฟังเลข เราออกปุ๊บเราสิว่างวดหน้าต้นนั้นต้นนี้เราจะว่าทันทีโลดนะแสดงว่าเราบ่ทันคำนวณซ้ำเราคิดออกมาเลยนะ
คิดแล้ว
โอ้เอาแต่ความคิดซื่อๆกับไก่เคียงแล้วถือแล้ววันซะ
แต่ละแพงเด้อสูตรเหล้านี่เด้อ
เพราะว่าเรารู้แล้วว่าถ้าออกตัวนี้มันสิไล่มาหาตัวนี้จังซี่นะ
ครับ
แพงแห้ง
เราสิเฮ็ดแนวนั้น
ใครคอก็บ่ได้
ลุงก๊อตนั่น
แมนอยู่ครับเพราะว่
เราเว้าแม่นอีหลีทุกงวดเลย
เป็นปี
าสูตรหวยคำนวณนี่คันหวยออกปุ๊บนี่สามารถเฮ็ดได้เลยครับตามที่
แม่น คิดได้เลยแม่นแม่น
หลายๆสูตรเพิ่นบอกมา
แม่นบ่ขีดเขียนแล้วก็เว้าปุ๊บโลดเพราะว่ามันคำนวณลงมาของเราอยู่แล้วจังซี่นะ
เนาะ
เราเว้าปั๊บ
แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้จับคู่ให้งวดนี้เพิ่นอยากให้พอเที่ยงไปเอง
แม่น แม่น
เดี๋ยวพอเที่ยงสิไปติดตามฮอด
<laughs> เว้าอยู่
อยากเจอพอเทือก
เดี๋ยวพอเที่ยงสิติดตามไปฮอดบ้านเลยครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าก็ต้องรอให้ลุงกอดเพิ่นฝันก่อนเพราะว่าอย่างที่งวดก่อนลุงกอดบอกว่า
แม่นแม่น
นี่เป็นให้สูตรคำนวณก็จริงอยู่แต่ว่าลุงกอดต้องรอความฝันมาประกอบเพิ่งจะบอกว่า
ต้องให้สู้ตาย
แม่น
จับคู่ให้ตัวใดตัวใด
กินด้วยลูกละอ่ะ
ครับแต่นี่
แม่นแม่น
ให้แต่เคียงเป็นเลขวิ่ง เป็นเลขเมื่อยเขาเอื้อนเลขเมื่อย
แม่นแม่น เลขเมื่อย
<laughs> เลขเมื่อยครับเลขเมื่อย
เรียกออกกำลังกายบ่
แม่นครับเลขวิ่งเลขเมื่อยเนาะ
เลขออกกำลังกาย
กะยังที่ป้าแมวเว้าล่ะครับเพิ่นบอกให้วิ่งหยังก่อป้างวดนี้
แต่ว่าศูนย์มาแห้งกว่าเจ็ดระวังสิ
โอ้0กับ7 แต่ว่าเน้น0
ศูนย์กับเจ็ด เน้นศูนย์
บอกง่ายๆกะเด่น0ร่อง7เนาะ
แม่นเด่นศูนย์รองเจ็ด
ครับ
เพราะว่า มันเป็นจังไดออกเจ็ดมามันสิมาปุ๊บนำกันปรับโหลดทุกเที่ยวเด้ศูนย์นั้นคือกัน มันติดอีหยังน้องก็ว่าแต่ว่าศูนย์กับเจ็ดบ่มานำกันเด้อแล้วเพิ่นว่า เลขเราบ่ตามที่จริงมันตามอยู่ ตอนแล้วว่าศูนย์กับสี่มันก็มา4004เด้
มาคู่เลย
มาคู่เลย โอ้
ค่ะ
07กับ05แล้วว่ะ
กระซ้ำงวดนึงหันนะเนาะป่าเนาะครับพอได้วิ่งวิ่งก็ได้ถือทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แต่ว่าเราคิดอยู่ เราไล่อยู่เด้ศูนย์นั่นก็มาแล้วศูนย์นี่ก็มาแล้วแล้วว่า แต่ว่า 05นี่หนักกว่าแล้วว่าเราบอกอยู่เด้เมื่อวาน
05
แม่น
โอ้ยบอกมาคนขิ้งลูกอีกแล้วท่านผู้ชม
05 05 ศูนย์นี่มาหนัก
ตรงกันเป๊ะเลยเดี๋ยวพ่อจอยฟัง ตรงเป๊ะกับ
05
ปูอำเภอเดชเพิ่นให้มาเลย
เอา
เพิ่นให้แต่ว่าเพิ่นจะให้เป็นตัวรอง05 50 50 51ซึ่ง51เพิ่นให้เป็นตัวเด่น
โอ้
ร่อง5 50ครับ
พูดถึงนะพอเที่ยง เลขแล้วล่ะ7กับ0นี่0จะมาเป็นหลักสิบ
0เป็นหลักสิบ
7จะมาเป็นหลักสิบถ้าเราหายจังซี่ ป้าสังเกตเบิ่งนะที่เราหายมาทุกปี แล้วสิจะเจอกันมาแล้วสิหายมาตลอดแม่นอีหลี
โอ๊ตหลักสิบนี่จะเข้าแม่นกว่า
แม่นกว่า มันสิมาคือ
มันจะมักเป็นหลักสิบ
05 07เป็นสินะถ้า7ก็71 72มาจังซี่นะ
อ๋อ
ว่าหันเห็นมาแล้วว่า2 สองแต่ว่ามันหันมันผันมาสองมันเป็นหลักร้อยมันเนาะเลขเรา
ครับ เรื่องหลักร้อยหลักหน่วย
เออ
เป็นเลขหาม
เป็นเลขหามแล้วก็มั่นใจว่า27เด้มันหันมันมา72เห็นบ่
แม่นบ่
แม่น
อืม
<laughs>
ให้กับว่าทอยาย
เดี๋ยวคุณยายจะบอกเดี๋ยวเอาของลุงก่อนก่อนแป๊บเดียว
เราเหลือใจนะ
เราอยากให้ได้คุณยาย
ขอของลุงก่อนก่อนแป๊บเดียว
เอ๊ะก็แปลกอยู่เด้เมื่อก่อนแต่ตะกี้นั่น โดนๆจังค่อยมาหาเด้
คือให้ถ้าก็ใส่ร้านมาไว้บ่หาย
ว่าป้าบ่เลี้ยงบ่หยังบ่ป้าคิดว่านั่นนะป้าก็บ่หัวซาเรื่อง
ไม่ยายไปหายเอาซะ
โอ้แต่กี้
โดนๆจังมาบอกเด้
ว่า
ทุกมื้อนี่เอ้าพอคือมาดูแท้ยายก็ว่าอยู่ <laughs>
จะไปถามเลขเล่าล่ะเลขงวดนี้มีตัวใดตัวใดนะ
อืม
เลขแล้วเข้าตลอดบ่มีก็
จังไดก็แน่นอนครับท่านผู้ชมงวดนี้พอเที่ยงจะพาป้าแมวป้าน้อยนี่แหละครับไปบุกบ้าน
ไปบุกบ้าน
ทุกวัน
ไปบุกบ้าน
เลยสวน
วันตะก่อนเนาะ
ไปบุกบ้านลุงก่อน
จักหน่อย
ไปบุกบ้านลุงก่อน
จักหน่อยก็สิไปบุกทุเรียนแม่นบ่
ไง
บ่แม่นหยังดอกครับเพราะว่าจะไปเอาเป็นเลขจับคู่ให้เนาะ เพราะว่าลุงกอดเพิ่นก็บอกต้นๆนี่เพิ่นก็จะบอกแต่แค่เลขวิ่งครับ
ทุเรียนเพิ่นงามงามอุตดเอ็นเตียนอยู่เพิ่นว่า
เป็นแค่เลขวิ่งเนาะ
ตูนเอ็นเต
เจ้าของ
โอ้ง
จานซ่อน
วดก่อนนี่เพิ่นจับให้เป็น2เป็น7 2บ่เป็น 7 2บ่หรือ
เป็น
กายก็ไป
27
27
กินนั่นละ
โอ้27แต่ว่าก็เป็นกระถือคือเก่าเนาะ
ตัวนี้มันหลาย
แม่น
มัน27 72
ปาล์ม
เห็นบ่
เนาะ
ทุเรียนแอลนั่นโอ้ย
1 18 เห็นบ่มันจะมาหลัก10เห็นบ่ ถ้าเป็นอันนี้มันจะมาปั๊บโหลดหลัก10 ของเรา
แมนแมนโอ้เลขวิ่งเพิ่นจะเป็นหลัก10แมนอีหลีแมนแมนเป็นหลัก 10
แม่น ยายแม่เพิ่นว่าส่วนมากเลขข่อยสิมา10เห็นบ่ถ้ามันถือก็ถือหน่อย เพราะว่าเราไปเน้นหลักตัวนี้หลายโพดคือ27นี่สิเป็นหนักคือ500 600จังซี่แต่กี้เราซื้อหลายเด้
โอ้เพิ่นสิ
มันซื้อหลาย
เน้นเป็น 27
แม่นเป็นหลัก10
เพราะว่าเพิ่นจะเน้นเป็นหลัก 10
เห็นบ่มาถึง18หลายเห็นบ่
โอ้เพิ่นได้ 18 หลายอ๋อเอาครับท่านผู้ชมเนาะ
มันเป็น 18แม่นบ่แม่น เพิ่นจะมาได้ตัวนั้น เราก็เอาสูตรคำนวณของเรานำ สมมุติว่าเลขยายอยู่นี่ไปแล้วก็
คำนวณใส่กันเลย
แม่น
ไปใส่กัน
ประกบใส่กันเลยคิดใส่กัน
เรา ว่าของผู้ใดเนาะผู้หนึ่งเนาะยายเนาะ
เจ้าถามข่อยข่อยถามเจ้าอยู่จังซั่นนะ
นั่นก็แม่นแม่นเด้เนาะผู้หนึ่งอะเนาะ
เอาแต่ละลงรถมา อีกก่อนเลขวันนี้มีตัวใดเขาว่าแล้วก็บอกบ่
<laughs>
เราสิบ่บอกหนูได้แต่ว่าบอกอยู่กันสองคนเราสิบอกเราสิซีโลดมื้อนี้ไม่บัวมักตัวใดงวดก่อนที่ว่ามันออก6กับอัน5 6กับอัน7อัน78
เออๆๆ เบิ่งก่อนเนาะ
อัน
อืม
แต่ผมมักอันมัก6กับมัก7เด้องวดเพิ่นว่า
มันก็ออกอีหลีตัวล่ะ
เห็นมันก็ออกของเราทั้ง
อืม
87กับ 56เนาะ
ล่างทั้ง แม่นมื้อ
อืม
อันช่วงเลขที่ออกเทียน อันลุง
เราเว้าแม่นอยู่แต่ก่อนนั้นเราเว้าแม่นอีหลี
ต้อมลุงต้อมนะว่านั่นลุงต้อมว่านั่น
ห่วย ผมว่าหายากแล้วเขาทั้งล่างทั้งบน
มันรับโชคเงินล้านเงินแสนนั่น
อีหลี
เออ
อืม
เพิ่นมากับหลานเพิ่น
ให้วิ่งสองตัวกับเขาทั้งสองตัว
เออมากะล่ะ
บ่แม่นก็ยังสิว่าจังได๋ล่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ
โอ้ยพวกวิ่งนี่ได้เงินนะ
ได้เงินค่ะเขาเล่นวิ่งนี่เลข
พวกวิ่งนี่
บ่
เรานี่
แต่เฮาบ่มีเงินวิ่งเนี่ย
แต่ว่ามันจะเป็นจังซี่ตัวป้า มันจะเป็นจังสี่ตัวเขาเจ้าถามหาเลขวิ่ง แล้วเขาเจ้าจะไปรูดหน้ารูดหลังเอาเขาจะเจ้าจับคู่เอา
โอ้
บ่ฮู้วิธีการเนาะ
ครับ
เลขเน่านี่นะสองตัวนี่รูดบ่มีผาด
คือเลขวิ่งนี่มันได้แค่
อีหลีได้ปานตาสิบาทติดตามเรานะ
เลขวิ่ง เลขวิ่งนี่เขาจ่ายแค่บาทละ2 บาท3 บาทนี่มันบ่ล่ะ
แม่น 3 บาท
ถ้าเขาไปจับคู่เอาบัดนี้
ของถือซุงวด
เขาซื้อกลับไปกลับมาเขาได้หลายกว่านั้นบัดนี้ เขาเจ้าสิเฮ็ดจังซี่
ตะกี้ ตะกี้แถวได้บ่ฝันก็ถามเราก็มาเบิ่งเลขวันเพิ่นก็เจาะเอาหมองนี่เลขตะกอนมาติดตัวนี้ถือละเจ้าละเจ้า
เอาครับท่านผู้ชมเนาะ
พิจารณา
ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะโปรดจะใช้ความพิจารณาล่ะครับ ผมให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางครับ ผมเพื่อเป็นแนวทางเนาะก็จะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ดูอย่างมีสตินะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะว่าเฮาก็ให้แค่เป็นแนวทางครับยังลุงกอดเองเพิ่นให้เป็นแนวทาง แต่ว่าเลขวิ่ง ครับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากให้พ่อเที่ยงไปติดตามตัวเลขจากลุงกอดเพื่อว่าลุงกอดจับคู่ให้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปในเด้อครับท่านผู้ชม คลิปนี้พ่อเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าก็ขอขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผมท่านใดที่เขามาชม ในช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel เนาะก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บครับผล แล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภกับทุกคน โชคดีมีตังค์ใช้กันทุกๆ คนทุก ๆ ครอบครัวนะครับ ไปละครับผม เดี๋ยวไปติดตามให้ครับ กดไลค์กดแชร์กันมาหลายๆเด้อครับท่านผู้ชม